แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ๊อเจ๊าะ ปรุงลงเตาะให้อีแม่นางซิม แกงเห็ดเผาะเด้อพี่น้อง ใส่ผักติ้วลงไป ปรุงแล้วแล้ว ตำหัวหอม ตำบักพริกสดใส่ กับทุบตะไคร้ใส่ลงไป แกงเห็ดสมุนไพร อันใส่ผักติ้ว ใส่ผักติ้วเดี๋ยวก่อนปรุงจั่งใส่ผักอีตู่ แกงเห็ดเผาะใหม่ๆ พี่น้อง มาเด้อ กินแกงเห็ดเผาะนำกัน แกงลูกชิ้น แกงเห็ดลูกชิ้น เอาซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บคัก แซ่บอีหลีเหรอ ต่อไปก็จะปรุงเด้อบัดนี้ ก่อนปรุงเนาะ ใส่ผักอีตู่พี่น้อง หอมๆ ใส่หลายๆ แฮ่งแซ่บแฮ่งหอมค่ะ ใส่หลายๆ แฮ่งแซ่บ ใส่ลงไป โอ้ เป็นจั่งใดพี่น้อง จะแซ่บบ่ หน้าตาสีสันผ่านบ่ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ กินแกงเห็ดเผาะนำกัน เผาะ